สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับสำหรับมื้อนี้ผมกับกำลังมาขอโศกขอลาภจากปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะครับแค่นี้ฝนกับ ตกพอดีครับท่านผู้ชมครับ ฝนก็เลยตกหนักครับผมก็เลยมารออยู่หน้าปู่นี่แหละครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับว่ามื้อนี้ผมจุดธูปผมสิได้ตัวเลขตัวใดครับท่านผู้ชมครับ ผมก็มาตามต่องวดของวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ บังเอิญฝนก็ตกหนักครับมาถึง มาถึง อ่าตรงที่ปูอยู่ล่ะครับ ฝนก็ตกหนักเนาะครับ นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศก่อนครับก่อนที่ผมสิ พาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภครับ
เอาไปทำมันไปก่อนเดี๋ยวมันตก ฝน ขอโชคขอลาภจากปู่ค่ะ แต่ว่าฝนมันตกแห้งค่ะ เดี๋ยว เขยอีสานใต้จะไป ไหว้ตรงนู้นแล้วก็มาจุดธูปตรงนี้เนาะค่ะ เพราะว่าฝนมันตกแรง เขยอีสานใต้กับกบนะช่วยกันยกกระถางธูป
ครับ สวัสดีครับ ครับอ่าคลิปนี้นะครับผมก็สิมาขอโชคขอลาภจาก อ่าปู่ศรีสัตตนาคราชเนาะครับ อ่าแล้วทีนี้ฝนมันก็ตกหนักครับอ่าบริเวณตรงนานาที่ปู่ประทับอยู่นะครับมันก็ แฉะครับมันก็มีแต่ตมแล้วครับทีนี้ ผมก็เลย อ่ามาถามหลวงปู่หลวงปู่เลยบอกว่าให้ยกมาขอจากตรงนี้เลยครับทีนี้ครับ ยกกระถางมาขอตรงนี้ครับ
ได้ร่มเนาะ
ครับ
มีคน มีคนเมื่อวาน
เอาน้ำไปถวายอยู่คุณ
มีคนเฮ็ดอันนี้เพิ่นได้มาตายเพิ่นบ่จุดธูปขอได้เก่าๆได้เมื่อวาน
หมู่บ้านบัวครับ
เออ จุด
อ๋อ
อ๋อ
ธูปขอเมื่อวานเพิ่นได้เก่าๆ
ครับหลวงปู่บอกว่ามีคนมาขอคือกันครับมือบ้านนี่ครับเพิ่นเฮ็ดใบใบสีมามากครับมือบ้านนี่เพิ่นจุดได้เก้าเก้าครับนี่ครับหลวงปู่บอกครับท่านผู้ชม
นี่เด้ใบสีเพิ่นนี่
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะขอจากตรงนี้ครับเดี๋ยวผมไปถวายดอกไม้กับผมหน้าก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้
อันนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
ไหว้
ขอเลข
ขอเลข
ขอเลขตู้
ฝนตกก็บ่บ่เว้นเนาะ
อ่า
ฝนตกก็ขอ
เบิ่งอะไรครับขนาดฝนตกแค่นี้ยังยังบ่เป็น ขอเลขปูครับผม ให้โชคเด้อปูเด้อสามโตตรงๆที่หมวดก่อนเด้อปู บ่แม่นว่าอยากได้เลขนะครับแต่อยากให้ทุกคนได้โชค อยากให้ทุกคนถูกเลขถูกหวยนะ ฝนตกฟ้าดงฟ้าฟ้าฟ้าหนำฟ้าเขาก็ถึงมาให้ครับ
หม้องใดเคยได้เราก็มาเนาะ เราศรัทธาหม้องใดเราก็ไป
มาแต่ไสครับ
ไปเอาน้ำไปถวายปู่มา นี่ฝาฝาน้ำเอามาให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางอย่าออก ลองเบิ่งเลขอย่างบ่
ศูนย์สี่
อืมศูนย์สี่
ศูนย์สี่ว่านี่
สามสี่สอง
อืม
สามสี่สองครับศูนย์สี่ได้ครับท่านผู้ชม
สามสี่สองกับศูนย์สี่ครับ
ครับ
หล่น
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมารอรุ่นอ่า เลขธูปกันครับ สำหรับตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามของวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขตัวที่หนึ่งเนาะครับ อ่าปูกับไหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยก็คือเลขเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมอมอพร้อมๆกันเนาะครับ สำหรับเลขตัวที่หนึ่งครับ นี่ครับเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม สาธุสาธุสาธุครับขอให้มาขอให้โดนเด้อปู ขอให้แตกเด้อครับสำหรับงวดนี้วันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ครับ ตัวที่หนึ่งเลขเจ็ดครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สองตัวที่สามกันครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุสาธุ
เจ็ดเก้า
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขตัวที่สองครับ อ่าเลขตัวที่สองนะครับ ปูกับไหมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเลขแปดครับ ตัวที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดตัวที่สองก็คือเลขแปดครับ นี่ครับ ของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สาธุสาธุสาธุครับ ขอให้มาขอให้มาขอให้โดนเด้อครับปู่ครับ ครับเดี๋ยวมารอลุ้นเลขตัวที่สามกันครับท่านผู้ชม ครับ อ่าสำหรับเลขตัวที่สามเนาะครับปู่ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเลขหนึ่งครับ เจ็ดแปดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ งวดของวันที่ งวดของวันที่ หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เจ็ดแปดหนึ่งครับ เลขแปดบ่ค่อยบ่ค่อยชัดปานใดครับเดี๋ยวเด้อครับ
อืมชัดละเออ
ครับท่านผู้ชมครับ เจ็ดแปดหนึ่งครับ ก็อย่าลืมตัดซื้อเด้อครับท่านผู้ชมครับ เลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งก็ได้ครับ เลขแปดแล้วก็เลขหนึ่งครับหนึ่งแปดหนึ่งหรือว่าเจ็ดแปดหนึ่งครับงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
มันเคยออกอะไรแปดหนึ่งหนึ่ง ปีที่แล้ว ออกรางวัลที่หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเนี่ย
แม่น
งวดนี้สิมาบ่เนี่ย
อาจสิมางวดนี้ก็ได้ เนาะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะ
แม่น
หรือเจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่
อาจสิมาได้ทั้งทั้งเบิดล่ะ
หรือสิมาหนึ่งหนึ่งวะ
ก็บ่แน่คือกัน
<laughs> เออ
ครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดซื้อเด้อครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลครับ เป็นแค่แนวทางเนาะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมันๆครับสมปรารถนาทุกๆคนเด้อครับ มื้อนี้ผมก็ได้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกๆคน อ่าได้เบิ่งได้ชมกันแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
อันนี้เลขเลขเจ้าปู่พญาศรีสัตตนาคราชเนาะ
แม่น
เราเคยให้สามตัวบ่แน่งวดนี้เราอาจสิให้โชคอีก
แม่น
แต่เฮามากับฝนเด้นี่ มา <laughs> ลำบากหน่อยนึง
มื้อนี้มื้อนี้ลำบากแด่ครับฝนก็ตกครับก็เลย อ่าย้ายกระถางธูปมาตรงร่มๆครับ
เจ็ดแปดหนึ่งนะครับนี่หนึ่งตุลาหกสี่ครับให้โชว์ลูกหลานเด้อเจ้าปู่ พญาศรีสัตตนาคราชครับเจ็ดแปดหนึ่งหรือจะเป็น แปดหนึ่งหนึ่ง หรือจะเป็นหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสาธุสาธุสาธุ แต่คือ ทางกลางคืออย่างนะ คือศูนย์เนาะ
แม่น
คล้ายๆศูนย์นะ
อืม
เออจ้างกันดีเด้
มันมันจาง
เลขศูนย์จ้างโอ้เลขแปดจ้าง ใครเลขศูนย์นะ
อืม
หรือสิมาเจ็ดศูนย์บ่
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
กับบ่แน่คือกัน
เจ็ดศูนย์หนึ่ง หรือเจ็ดแปดหนึ่ง
อืมเลขแปดมันจางเหมือนศูนย์
นี่ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดเลขตัวโต
เลขธูปปู่พญาศรีสัตตนาคราช
อืม อันนี้ก็คือเลขเลขธูปของปู่ศรีสัตตนาคราชครับอ่าปู่ก็เคยให้สามตัวตรงๆมาแล้วครับท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ผมก็มาตามต่อเพื่อปู่สิให้อ่าเลขท้าย อ่าสามตัวตรงๆอีกครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุสาธุครับ